สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับ ไปครับที่เด็ดกันเหมือนเช่นเคยนะวันนี้ในคืนวันอังคารนะครับ ก็แน่นอนไปที่ศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะครับในรอบในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย นะครับ ก็วันนี้ตัดสินละว่าใครเข้ารอบตกรอบนะครับ กลุ่ม A ครับมีเกมน่าสนใจครับสหรัฐอเมริกาพบกับกีนีนะครับ คู่นี้ยังต้องลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้าย คือตอนนี้อเมริกามีอยู่สามแต้มนะครับ หลังจากที่แพ้ฝรั่งเศสเกมแรกแล้วก็นัดที่แล้วชนะนิวซีแลนด์มา สี่หนึ่ง ส่วนกีนีศูนย์แต้มครับผ่านไปสองนัดแพ้ทั้งนิวซีแลนด์แพ้ทั้งฝรั่งเศสแต่ว่าพวกเขายังไม่ตกรอบนะวันนี้กีนียังมีทางรอดนะครับก็คือถ้าวันนี้ชนะอเมริกาได้แล้วฝรั่งเศสชนะนิวซีแลนด์เท่ากับว่าจะมีสามแต้มเท่ากันสามทีมถูกไหมอ่าตรงนี้แหละก็จะไปวัดกันอีกทีในระบบมินิลีกนะครับกีนียังต้องตั้งใจเล่นแต่ก็ต้องยิงประตูให้ได้เยอะที่สุดนะครับซึ่งมันเป็นโจทย์ยากแหละเพราะว่าอเมริกานั้นมาตรฐานเอาจริงๆสูงกว่านะในเรื่องของบอลเด็กแต่วันนี้อเมริกาจะไม่มีจานลูก้าบูโซนะครับกองกลางตัวรับจากเวเนเซียที่ เจ็บนะครับเจ็บ น่าจะ น่าจะเล่นไม่ได้อืมคือโอเคอเมริกาดูเหนือกว่านะแล้วก็กีนีนั้นศูนย์แต้มแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นศูนย์แต้มที่ผมว่าก็ น่าเสียดายนะครับคือได้ดูเกมที่แล้วที่เขาเล่นกับฝรั่งเศสอะ ที่แพ้ ศูนย์หนึ่ง วันนั้นนะกีนีน่าชนะด้วยซ้ำนะครับคือเล่นดีมากเลยโดยเฉพาะวิงแบ็กสองฝั่งเกมขึ้นเกมริมเส้นได้มันมาก วันนี้คือเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วสำหรับกีนีต้องเดินหน้าบุกผมว่านะอเมริกาไม่ง่ายนะครับกับการรับมือกีนีนะครับอืมเผลอๆจะมีเซอร์ไพรส์ให้เห็นด้วยแต่ดูแล้วเนี่ยโอกาสที่สหรัฐจะชนะขาดผมว่าเป็นไปได้ยากนะ ถ้าชนะเต็มที่ผมว่าแค่ลูกเดียวเท่านั้นอ่ะแบบหืดๆแล้วมุมเสมอก็มีเยอะมากเลยทีเดียวนะครับอ่ะคู่นี้เลยมองว่า จะเป็นอีกครั้งที่กีนีเล่นดีครับแล้วก็ เจอทีมเหนือกว่าผมว่าน่าจะเข้าทางพวกเขานะเหมือนเหมือนในเกมฝรั่งเศส เชียร์กีนีไปนะครับเชื่อว่าวันนี้ มีโอกาสเหมือนกันที่จะพลิกเข้ารอบนะแม้ว่ามันจะยากก็ตามนะครับฝากไว้หนึ่งตัวนี้ครับกีนีจากฟุตบอลโอลิมปิกนะครับขอให้โชคดีทุกท่านและดูบอลมีความสุขครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ